เราเล่นบอลแล้วรีบไป
สวัสดีค่ะแม่ลูซีทุกท่านนะคะนี่คือน้องทุนหัวกำลังเตะฟุตบอลนะคะ เล่นฟุตบอลอยู่นะคะ
เอา อันนี้ครับเป็นตัวแล้วเป็นตัวแล้วตอนนี้
นั่นนะคะ <laughs> ทับบอลเลยนะคะ
ตัวแล้วเป็นตัวแล้ว
ไม่รู้ยางจะแตกไหม ชอบนั่งทับนะคะ
ไปแล้วไปดูดูดูไปพวกกันบอลกี่วะ
<laughs>
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ น้องทุนหัวเขาชอบทับบอลนะคะ
เลย เลย ครับออกไปแล้วเอาแล้ว
<laughs> เด็กว่าเอ้ย เอ้ย จะไปหาแม่
ลองไอ้ลองบาย
นี่นะคะ นี่คือน้องทุนหัวนะ
มามามาครับเจอกันหน่อย
น้องทุนหัวเล่นบอลนะคะ เอาเอา
เออ โกยแล้ว
นั่นก็ ถ่ายเดินไปถ่ายข้างหน้ามัน
เออ โกโก้ไปแล้วรู้
ไหนบอล <laughs> เด็กจนเข้าบอลเลยค่ะ
มาได้ โอ้ จบแล้ว เฮ้ยชุบไปแล้วครับโอ้หลอด
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
หลอดหลอดท้องแม่ไปแล้ว
เออ
<laughs>
แค่กล้องอ่ะไอ้หรอก อยู่เดือดดิมอยจะเปิดเด้อ
เอ๊ะ
ฮะ
ถ่ายถ่ายสี่นาทีลงคลิปเลย บอกให้ถ่ายที่สองกำลังทำ
ครับ ส่งมาแล้วครับส่งให้ไปแล้วทำไงครับทำไงครับ โอ้ย
<laughs> อืมผมเขาเตะบอลนะคะ
ไม่เอาดิ
บอล
เอ๊ะ ครับส่งให้ชุดนะครับ โอ้กลัว ไม่เล่นแล้วครับไม่เล่นแล้วพอแล้ว
ตอนนี้ก็ไม่เล่นแล้วนะคะ
เดี๋ยว
อืมไม่เตะแล้ว
นั่งดีปะแม่ แม่ ยกมา
อืม
โอ้ไม่เอาแล้วครับหนีแล้วครับหนีแล้ว
ก็ขอถ่ายแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ก็ขอถ่ายแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า มีธุระนะคะ ขอแค่ถ่ายแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะที่มารับชมนะคะ ขอบคุณแม่แม่พีทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ